ไอ้พวกนี้กี่นาทีเอ็ก
หืม
กี่นาทีพวกเนี้ยที่อะ
ก็โดดร่มเลยนี่3 นาทีแล้วก็โดดร่ม
มันชื่ออะไรวะลูปอะไรนะที่ชื่ออะไรวะเอ็ก LO อะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด อะไรวะเนี่ยออกไงวะเอ็กกดออกไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย LO C A K E C A K E C C A K E ดูดิว่าจะโหลดโดดลง
มาฟังกูทุกคนใครที่โดนห่อในฮาคินะ แล้วอยู่ในวงฮาคิ แล้วแคปรูปมานะ ให้กูทุกคนเลย พวกมึงจะโดนยกเคสนะ
ดูดิโดดร่มไปไงวะ RP ไม่มีทรงเลยเหรอ BBC แข็งเป๊กเลยเหรอวะ อยากเห็นไฟว่ะ วันแรก RP ไฟชนะขาดเหรอ ผมอยากรู้ว่าเขาโดดร่มยังไง ขอเช็คโดดร่มหน่อย
ยืน สองรอบอยู่เนี่ย นี่ไงหน้ากากขาวเนี่ย
ทักดีเจอปะ เอ็มเซิร์ฟปืนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้อง เอ็ม อยู่ปะ
ให้ไปลงที่ไหนเนี่ย
เนี่ย มันจะลงเมืองไหนกับกูดี ฟรีไฟเนี่ย พีกไหมล่ะบู๊เลยไหมล่ะวงฟ้าเลยปะ เก็บ snipe ไล่ยิงเลยนะ ปะ
เราพลาดกลางวงเนาะเมื่อกี้นี้ กลางวงเราล้มเยอะจัด
ว่าจะส่งรูปไปได้แล้วมันได้อะไรเนี่ย
ยกเคสปะทำไมเขาถึงยกเคสวะ
ฮาคิมันเกินปะพี่
อ๋อ
จะได้แค่สองรูปปะ
แล้วเขาโดนยกเคสเหรอ เย็ดโคตรเท่อะไอ้เหี้ยเย็ดเย็ดกูไม่เคยเห็นเย็ดเก้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ นี่แหละหมดปัญหาดักจุดไอ้สัตว์ แต่ก็ดักได้อยู่พวกกะโหลกกะลาดอ่ะแต่กระโดดไหนก็โดดได้อ่ะไอ้เหี้ยของเมืองอ่ะไม่ต้องเดินด้วย ลงไหนวะเนี่ย อ๋อกระดาษนี้เหรออ๋อลงนี้เหรอ เฮ้ยมึงเซียนเลยปะเนี่ยมึงเซียนเลยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดเค ไอ้เอ้า ลงน้ำเฉย เอา BBC หาแล้ว BBC ไล่หา
คือแบบ แจ็คมีสปอนเซอร์สเต็ปซิลปะ เตะ
ลุงมีแผนที่จะทำแฟนเพิ่มนี่ไง
สปอนเซอร์สเต็ปซิลไหม
ก็นี่ไงครับเซิร์ฟปืนเนี่ยครับ
รีเหรอ
เซิร์ฟปืนนี่ครับ fam ก็จะเป็น เซิร์ฟปืน เปิดเดือนหน้า 2.0 X ทำดิสอะไรไว้ยังอ่ะ X
ยังรอโลโก้ก่อน
เราโลโก้ก็จะทำดิสแล้วครับ
เมื่อกี้ท่ายิงธนูขนาดไหนวะ
เอ้ยคุณ
พี่ชงโดนอุ้ม2 ชั่วโมงคุย
บ้านเล่นไงนี่ใครชนะวะเนี่ย อ๋อ นี่เขาออกกันแล้ว RP ออกแล้ว
ท่าโคตรเหมือนฟิวเดอร์ซันเลยไอ้เหี้ย ฟิวอะ เออตีอะยอดอะ เหรอฟิวเดอร์ซันอะนะ
ฉี่แป๊บฉี่
ฟิวเดอร์ซันเนี่ยยอดเนี่ย ท่าหนึ่งเลขหนึ่งอะใช่ปะ เลขหนึ่งอะถ้ายิงธนูมันชื่อท่าเหี้ยอะไรไม่รู้ดับโบอะ ป่าขึ้น ป่าขึ้นก็ แถวที่ไม่มีขึ้น
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะ
แถวที่ไม่มีขึ้น
สวัสดีครับพี่
ทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
เทมอยู่ปะมันชื่ออาคีว่าอะไรอะพี่
อยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
เสียงอะไร ขึ้นอ่ะขึ้นฝา
พี่เอกรู้ปะ คือไอเทมมาเคียนั่นอะ
อืม
ที่เอาไปเทสอะ
ต้องถามเมม
อ๋อรอพี่
ดูแป๊บ
อ่ะอ่ะ
เฮียกูเดือดแล้วว่ากูอยากนอนแล้วไอ้สัส
ไป
คอชิบหาย เหี้ยพี่เหี้ยอะไรกูไล่อยู่กับไอ้พาเนี่ย
น้องดีมปรับวงไมค์หน่อยครับเสียงดัง
ถ้าตีครับตอบไม่เป็น
เซิร์ฟปืนพวก M4 อะเหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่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  เอาวันนี้เราจะมารีวิว คิดแคท ว่าแตกต่างจากช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทขนาดไหน
ย้ายเลย ย้ายเลยย้ายเลยย้ายเลย ตรงนี้มึงย้ายเลยก็ได้เนี่ยตรงนี้มึงย้ายเลยก็ได้
เมื่อ2 วันก่อนผมกินละ มิสเตอร์บีท เอาแต่พูดตามตรงนะ ไม่อวยนะ ตามตรงนะ ไม่มีอวย
ง่วงแล้ว
ไม่มีอวย ตามตรงเลย สีแดง ห่อสีแดง เอาตามตรง ไม่อวย
แล้ว
ขอประทานอภัยที่ทำให้เสียเวลาครับ
ครับพี่
โอเคมาแล้ว พอดีพี่เป็น ทั้งเตรียมเหรียญ
Sound muted.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตชี้แจงอ่ะทั้งสองแก๊งระหว่างวาเลนและเบลตอนนี้ระหว่างเล่นมีปัญหาติดอะไรกันเกิดอะไรกันไหมเอ่ย หรือว่าโอเคเคลียร์กันราบรื่นของทั้งสองฝ่ายไม่มีอะไรเนาะ
ราคา 400 กับไอ้เหี้ยคิทแคทนี่เท่าไหร่นะ
ฝั่งเบาไม่มีครับ
เบลไม่มีครับทางวาเลนมีไหมจ๊ะ
ผมว่า
จะได้เคลียร์กัน
ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีเนาะ
รสชาติอ่ะไม่ได้ต่างกันมากว่ะ
อันนี้ก็มีแค่เรื่อง นะเรื่องนั้นเนาะ เรื่องเดียวนะจ๊ะ
แต่ถ้าพูดถึงในความที่เป็นขนมช็อกโกแลตอ่ะ
ทั้งสองฝ่าย สกอร์นะครับ วาเลน
ผมว่ามิสเตอร์บีทดีกว่า
เบล11นะครับ แจกสกอร์ให้รับทราบก็ ที่กระเป๋า
มิสเตอร์บีทดีกว่า ถ้ามันเป็นช็อกโกแลตนะ แต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันได้กินอะไรด้วยอ่ะ
596 59
มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตอ่ะ
ประเทศไหนเนี่ย เฮียกินเป็นสดที่สัส สมัย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ ขาวสะอาดไหมเนี่ยเงินเนี่ย
ขาวพี่ขาวมีผงนิดหน่อยพี่
กูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะโดนอะไรตามมานะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอาตำรวจมาเนี่ยมึงกูโดนฟอกด้วยนะเนี่ยกูมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะ ก็เป็นทั้งหมด20ใบ 2M นะจ๊ะส่วนเดี๋ยวลืมหักภาษี 5% เดี๋ยวทางวาเลนครับกระเป๋าอะไรจ๊ะ
213ครับ
เดี๋ยวแหวกข้ามไปเลยที่เข้าใครเข้าพี่ไปเลยพี่
213 นะ
อ๋อแต่การแหมขอแบกสักหน่อย5%
ไม่มี ไม่ขอคนเดียวที่มี
แหมกูก็ขอหักนิดเดียวเองน้อยหน่อยเนาะเรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยว เหรียญทั้งสองแก๊งทั้งวาเลนและก็ เบลเดี๋ยวขอตัวแทนแก๊งละหนึ่งคนนะครับมารับเหรียญได้ทันทีตอนนี้
ผมมองว่าพี่โตแกโตขึ้นนะ แกโตขึ้นครับจากเมื่อก่อนนี่แกหัวร้อนตอนนี้ผมรู้สึกว่าแกโตขึ้นนะพี่โนเนี่ย
เรารับใช่ไหมวะ
พี่โนเนี่ยคือโตขึ้นนะเนาะพี่โนแกโตขึ้นจริงนะ
สักครู่สักครู่
ไม่ดิ ต้องพูดว่าปัญญาอ่อนลงดีกว่าครับโตไปมันอาจจะไอ้นี่ไปผมว่าเขาดูเด็กลงเนาะนะจ๊ะเยอะ
พอดีพี่ทำหลายอย่างมากตอนนี้พอดี
นะจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะตกหล่นขออนุญาต
<laughs> เมื่อก่อน เป็นเมื่อก่อนฮะ บ้านมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
ทางเมื่อกี้วาเลน
แล้วก่อนมีเรื่องกับพี่ตั้มพี่โน มีเรื่องกับพี่ตั้มจะไปกระทืบพี่ตั้มถึงสวีเดน มึงว่าไงอ่ะพี่โน